จ้ามื้อนี้น้องแคทสิพามาเบิ่งหน้าจักตอกเนาะจ้าเครื่องอำนวยความสะดวกในการจักตอกมัดเข่าเนาะจ้า มัดปรับระดับได้แม่นบ่จ้า
ได้
เฮาสิเอาบางเอาหนาจังซี่บ่
อืม
ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ไปไปนั่งกินอยู่เก้าอี้ ไปนั่งกินอยู่เก้าอี้
ราคาติดดิน
ราคาติด
ราคาที่ว่า
ร้อยห้าสิบ
ไปนั่งกินอยู่เก้าอี้
เพราะเพิ่นว่าปรับระดับได้ เออเพิ่นก็ สิจักต่อเอากุ้งเอามาเบิ่งจักอันดูอันที่แตกจักแล้ว นี่จ้ะ ถ้าปรับเอาความหนาความบางแล้วแต่แม่นบ่
เนื้อเตี้ย
แล้วแต่อันนี้คือสำหรับคน โอ้ยเร็วพร้อมเด้อนี่ค่ะกับสำหรับคนบ่เซียนปานใด
บ่เป็น
บ่เป็น <laughs> จักต่อบ่เป็น
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งแรกที่เคยเฮ็ด
แต่เฮ็ดจั่งซี้ก็ไวได้บ่ต้องมา ลู่ๆๆๆเนาะ
โอ้
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน นั่งกิน
แต่เป็นแต่ก่อนกับมีดพาบอกบอกบอกอยู่คน
อันซื้อมาใส่จ้าสั่งมาหรือว่า หรือหรือว่าไปซื้อเอา
ซื้อครับเขามีขายเยอะแยะ
ซื้อสมเพื่อจ่ายเยอะๆ
บ่แม่นหยังใดคนไทยก็บ่จักนะก็สิได้ถาม
เยอะแยะ
ซื้อในตัวเมืองจ้า
เคยขายแต่ว่าส่วนมากเขามาจากไทยอุบลเคยขาย
อ๋อ เดี๋ยวจักตัว ไม่ อืม ลำหนึ่งนี่บ่แม่นใช้เวลาแป๊บเดียวนึงมั้งคันจักอีหลีก็ เอานิ้วเจ้าของพร้อมเนาะคันเอามีดเนาะ
อืม เที่ยวได้นั่นแหละ
เข้าออกห่วงแล้ว
สองนาทีก็ได้เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บเงินในนั้นเดี๋ยวสิคุยเครื่องซักผ้านะเพิ่นใหม่
เป็นหยัง
หาเทื่อเพิ่นซอยค่าอะไรตัวใหม่
วิธีการ
จ้ะอันนี้ตัวตัวเก่าแปดสิบบาทตัวใหม่สองร้อยสองร้อยเท่าใด
พูด แต่กับ มาส่งหลานก็เลยเห็นเพิ่นนั่งจักตอกก็เลย
ยังบ่รู้เลย
มาถ่ายให้เบิ่งจ้า
เอาในราคาบ่มีบ่
เพราะว่าปกติเพิ่นบ้านเฮาเพิ่นอันนั้นเนาะจ้า
บ่ จำบ่ได้
เพิ่นใช้ไอ้ ใช้ผ้า ผ้าแล้วก็จักผู้เฒ่าจักจั่งซี้อันนี้คือสำหรับวัยรุ่น
วัยรุ่นสร้างตัว
เออวัยรุ่นสร้างตัว แล้วก็และการ ความรวดเร็วเนาะ
อืมเนี่ยนะวัยรุ่นสร้างตัว
คุ้มอยู่เลยล่ะร้อยห้าสิบ ไม่ไง
ใช้ได้ตลอดปี
เออ
ตลอด
ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรเปลี่ยน
หมุนน็อตสองตัวครับเปลี่ยนใบมีดนี่คือใบคัตเตอร์ใบคัตเตอร์ไซส์ใหญ่
เปลี่ยนใบมีดได้
ไซส์ เอ็ม เนี่ย เป็นร่องใส่ใบคัตเตอร์
โอ้มีไขควงพวกเขาเจ้าก็
หมุนปรับระดับได้
สปริงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้หนีบครับไว้หนีบ หนีบ ไม่ให้มันหลุด
เออน่ะเห็นบ่โอ้ยคัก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  ผู้ใดอันอยากได้ก็ลองไปหาซื้อเบิ่งนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามีขายตามตามในตัวเมืองหรือแบบร้านแบบว่าเกี่ยวกับแบบว่าการเกษตรอย่างซี้เนาะ
ใช่
แซ่บเด้ เกียกสิเมื่อเฮือนได้บัดนี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า